ครับสำหรับเรื่องขยะนี่ก็เป็นปัญหาที่ผมจะพูดอยู่ตลอดเนาะแล้วก็ในคณะเองก็มีงานทั้งวิจัยงานบริการวิชาการที่เราทำมาโดยตลอดก็จริงๆทางคณะเองเนี่ยช่วยทางจังหวัดทำเรื่องแผนปฏิบัติการแล้วตอนหลังมันมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของโควิดหน้ากากที่ใช้แล้วแล้วก็ทิ้งจริงๆเรื่องโฟมเนี่ยมันเป็นเฟสเอาที่จะต้องเกิดขึ้นคืออย่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยก็แบนเรื่องไปแล้วหมายความว่า ไม่ให้มีโฟมในวิทยาเขตคือไม่ให้ใช้ว่าง่ายๆเรื่องของแมสเนี่ย ตัวหน้ากากเนี่ยถ้าเป็นหน้ากากผ้าที่มันซัก ใช้ซ้ำได้นี่เขาก็ใช้ซ้ำแต่ว่าหน้ากากที่เป็นตัว PP โพลีโพรพิลีนสีฟ้าๆหรือสีเขียวที่เราเห็นนะพวกนี้เนี่ย ถ้าใช้แล้วทิ้งเนี่ยเราอาจจะเห็นจากสื่อต่างๆตอนนี้ที่แนะนำว่าให้ม้วนๆเก็บใส่เข้าไปในขวดพลาสติกขวดเพชรขวดน้ำอัดลมอะไรแบบเนี้ยหรือว่าให้รวบรวมอะไรเงี้ยคือจริงๆเนี่ยวิธีเหล่านี้เนี่ยมองต้นทางก่อนนะแมสเนี่ยมันเป็นติดเชื้อแต่เป็นติดเชื้อชุมชนไม่ใช่ติดเชื้อโรงพยาบาลทางคณะก็เลยมีงานที่จะเตรียมจะรีไซเคิลตัว PP โพลีโพรพิลีนจริงๆนี้เราคุยกับบริษัทวรรณเทคคุยกันอยู่ว่าทำโครงการยังไงแล้วก็มีการมอบหมายให้กับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มนตรีนะครับอยู่ที่คณะการจัดสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำตัว เรียกว่าตู้รับเก็บแมสที่ใช้แล้วที่เป็น PP โพลีโพรพิลีน ทีนี้ก็มีประเด็นว่า เมื่อเราตั้งตู้ที่จะรับเก็บตัวนี้ ปัญหามันก็ตามมาเหมือนกันนะมันจะกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้ออันใหม่หรือเปล่าก็เลยเหตุว่าจะต้องมีหลอดไฟอยู่ในนั้นหลอด UV ที่จะ ฆ่าเชื้อเป็นเวลา 15 นาทีเพื่อที่จะไม่เป็นแหล่งที่จะเรียกว่าก่อเชื้ออีกครั้งหนึ่ง
นี่คือเครื่องกำจัดขยะติดเชื้อนะครับ โดยเฉพาะโควิดหรือว่าหน้ากากหรืออุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับ ขยะติดเชื้อนะครับ จะเทลงไปในเครื่องกำจัดฆ่าเชื้อตัวนี้นะครับเครื่องฆ่าเชื้อก็จะมีประกอบด้วย ด้านบนนะครับ ด้านบนนี้สามารถรับขยะติดเชื้อเทลงไปก็มี 3 ส่วน 1 2 3 นะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้ถ้าเกิดเทในปริมาณเยอะเขาจะเกลี่ยนะครับให้หล่นลงไป ข้างล่างก็จะเป็นตะแกรงนะครับ แต่ภายในตะแกรงเนี่ยจะมีหลอด UVC อยู่ มี 2 หลอดด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ เพราะงั้นขยะติดเชื้อเมื่อหล่นลงไปเนี่ยก็จะสามารถรับแสง UVC ได้ 360 องศานะครับเขาจะอาบอยู่ประมาณ 15 นาทีตามมาตรฐานของหลอด UVC ต้อง 15 นาทีถึงจะฆ่าเชื้อได้ 100% นะครับ หลังจากนั้นพอครบเวลาตัวนี้ก็จะหมุนแล้วก็เอาขยะที่ผ่านการฆ่าเชื้อเนี่ยหล่นลงไป ในถุงดำนะครับ พร้อมจะเก็บได้ เก็บไปกำจัดหรือเอาไปทิ้งอะไรต่อได้เลยนะครับ โอเค งั้นอย่างแรกเลยผมจะปล่อยทิชชู่ลงไปก่อน นะครับ แล้วก็กดสวิตช์ตัวนี้จะมีสวิตช์ run อยู่นะครับ ข้างในก็มี timer เราสามารถปรับเวลาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานจริงก็คือแค่เทลงไป กดสวิตช์แล้วก็ไปได้เลย เครื่องก็จะทำงานของเขาเองนะครับ